ข่าว ซี ที วี นะครับ ผมคณากรประกอบชัยชนะ
และดิฉันณภัสนันท์พิมพ์สกุลพร้อมด้วยทีมข่าว ซี ที วี ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บริษัทเคเบิลทีวีชลบุรีจำกัดหรือ ซี ที วี เปิดรับสมัครพนักงานได้แก่ หนึ่ง เจ้าหน้าที่จัดหน้า layout สอง ผู้สื่อข่าว และ สาม เจ้าหน้าที่ผลิตรายการ สนใจสมัครด้วยตนเองที่บริษัทเคเบิลทีวีชลบุรีจำกัด หรือโทร ศูนย์ สาม แปด สอง เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ ห้า
ผู้ขอรับสิทธิ์ลดหย่อนค่าไฟฟ้าได้แก่ ทหารผ่านศึก ครอบครัว และทายาท ขอให้มาลงชื่อรับสิทธิ์ลดค่าไฟฟ้าประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยนำเอกสารมาประกอบได้แก่ หนึ่ง บัตรประจำตัวประชาชน บัตรประจำตัวครอบครัวทหารผ่านศึก สอง ใบเสร็จค่าไฟ สาม สำเนาทะเบียนบ้าน ฉบับเจ้าบ้าน สี่ คู่มือประจำครอบครัว ห้า หนังสือมอบอำนาจ กรณีผู้รับสิทธิ์มอบอำนาจให้ผู้อื่นมาดำเนินการแทนหก สำเนาบัตรผู้รับมอบอำนาจ เจ็ด สำเนาทะเบียนบ้านผู้รับมอบอำนาจค่ะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคขอความร่วมมือมายังผู้ใช้ไฟฟ้า หากพบเห็นกลุ่มมิจฉาชีพลักลอบขโมยสายไฟฟ้า ดัดแปลงมิเตอร์ไฟฟ้า หรือต่อไฟโดยตรงไม่ผ่านมิเตอร์ไฟฟ้าของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ซึ่งเป็นความผิดตามกฎหมายทั้งทางแพ่งและอาญา โปรดแจ้งการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคในพื้นที่ของท่านหรือโทรแจ้งศูนย์บริการข้อมูลผู้ใช้ไฟฟ้าของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ทางหมายเลข หนึ่งหนึ่งสองเก้า
<laughs> ดื่ม crystal ช่วงนี้ขวดไหนก็มีสิทธิ์ลุ้นดูดีกับ Samsung Galaxy Note ทู ตั้งร้อยเครื่องถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก คิดจะดื่มน้ำ ดื่ม crystal
อ้าวพี่หมอมาถ่ายทำนอกสถานที่เหรอคะ
ครับ น้องเอิ้นไปงานเหรอครับ
อ๋อพอดีจะไปทำสกู๊ปเปิดร้านเพื่อนคุณพ่อที่เยาวราชนะคะก็เลยแต่งตัวให้เข้ากับบรรยากาศซะหน่อยแต่ว่านัดทีมงานมารับแถวนี้อะค่ะก็เลยแวะมาซื้อกาแฟก่อนแต่เนี่ยยังไม่ทราบเลยนะคะว่าจะซื้ออะไรไปฝากเขาดีอะค่ะ
โอ้ยงั้นพี่แนะนำนี่เลยครับ น้ำเห็ดหลินจือสกัด เก้าสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ได้ประโยชน์เต็มที่เลยนะครับ จากการสกัด นอกจากจะช่วยเรื่องของภูมิแพ้ ภูมิคุ้มกันนะครับ เบาหวาน แล้วก็เรื่องของความดันโลหิตสูงแล้วเนี่ยนะครับ ยังลดไขมันคอเลสเตอรอลนะครับทำให้ระบบการไหลเวียนโลหิตดีขึ้น
โอ้โห
แล้วก็ระบบทางเดินหายใจดีขึ้นด้วยนะครับ
โอ้โหประโยชน์มากมายขนาดนี้เนี่ยผู้รับต้องชอบแน่ๆเลยค่ะแต่เอิญจะไปหาซื้อได้ที่ไหนล่ะคะพี่หมอ
งั้นเอาอย่างนี้แล้วกันครับ พี่ให้ชุดนี้ให้น้องเอิญไปก่อนเลย เพราะว่าพี่เตรียมมาให้กับแขกรับเชิญในรายการ
โห
แต่ว่าพี่มีสำรองไว้ในรถอีกชุดหนึ่ง
โหงั้นก็เยี่ยมเลย
อันนี้ให้น้องเอิญไปเลยครับ
งั้นขอบคุณพี่หมอมากๆนะคะ
ครับ
งั้นเอิญไปก่อนนะคะ
ได้ครับ
ไว้เจอกันนะคะ
<laughs> ดื่ม crystal ช่วงนี้ขวดไหนก็มีสิทธิ์ลุ้นดูดีกับ Samsung Galaxy Note ทู ตั้งร้อยเครื่องถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก คิดจะดื่มน้ำ ดื่ม crystal
ซี ที วี แจกโชคใหญ่ฉลองปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ลุ้นรับของรางวัลมากมาย รางวัลที่ หนึ่ง iPad สี่ มูลค่า หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท รางวัลที่ สอง แพ็กเกจทัวร์กระบี่ สี่สิบ รางวัล รางวัลละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท รางวัลที่ สาม ตู้เย็นมิตซูบิชิ ห้า รางวัล รางวัลละ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท รางวัลที่ สี่ พัดลมตั้งโต๊ะ สามสิบ รางวัล รางวัลละ เก้าร้อยสามสิบ บาท และรางวัลที่ ห้า เสื้อยืด ซี ที วี หนึ่งร้อย รางวัล รางวัลละ หนึ่งร้อย บาท รวมมูลค่ากว่า ห้าแสน บาท เพียงเขียนชื่อที่อยู่และรหัสสมาชิก ส่งที่กล่องรับชิ้นส่วนหน้าบริษัทเคเบิลทีวีชลบุรีจำกัด หรือ ซี ที วี อย่ารอช้า หมดเขตวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา สิบเจ็ด นาฬิกา จับรางวัลวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้า ห้าร้อยห้าสิบหก ณ โรงแรมชนอินเตอร์ สนับสนุนโดยมันดาวีรีสอร์ทแอนด์สปาจังหวัดกระบี่ รังสีอิเล็กทริก ซี ที วี พัฒนาก้าวไกลสู่ใจสมาชิก